สวัสดีครับ ทักทายจากสองหนุ่มพาเที่ยว JR ครับผม วันนี้เราสองคนใสๆกับ 33 นะฮะ จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ไปเป็นสะพานบุญและก็เที่ยวชมหมู่บ้านบ้านก่ามนะฮะอำเภอท่าปิง เมืองเชียงตุงกันนะครับ บ้านกามนี้เป็นหมู่บ้านของชาวไทยดอยนะฮะหรือว่าชาวปะลางนะอาศัยอยู่ตั้งอยู่บนเส้นทางไปเมืองลา บ้านกามแห่งนี้มีของเก่าแก่โบราณมากมายครับ โปรดติดตามด้วยนะครับผม
น่าจะใกล้ถึงบ้านกามแล้วนะครับผม มีต้นไม้ใหญ่แล้วนะ เริ่มจะมีหลังคาบ้านมาแล้วนะครับผม บ้านกามนะก็ห่างจากเชียงตุงประมาณ 27 กิโล นะประมาณ 27 กิโลโดยประมาณนะครับผม อันนี้ก็คือหมู่บ้านบ้านกามนะฮะ วัดจะอยู่ข้างบน ทางนะ เรามาถึงแล้วนะครับผม เราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะฮะ ครับผมตอนนี้อยู่ไหนครับ33
ครับผมตอนนี้เรามาถึงที่ปลายทางแล้วนะครับผมที่เราจะมาเป็นสะพานบุญให้กับ
ครับผม
วัดป่าวงหลง อำเภอพานที่เชียงรายนะครับผมเราจะเป็นตัวแทนมาถวายสิ่งของให้กับ
ครับผม อ่าฮะ วัดบ้านกาม
วัดบ้านกามใช่ครับผม
วันนี้ 33จะทำหน้าที่เป็นมัคคทายกนะครับผม
ใช่เพราะว่าเตรียมชุดขาวมาอย่างดีครับผม
ครับผม33ก็เป็นขนานเก่านะครับผมเก่าแล้วนะสึกเมินแล้วนะครับผม
<laughs> ใช่ใช่ ไม่แน่ใจว่าจะถวายกล่าวคำถวายจะถูกจะผิดยังไงก็ ต้องติดตามต่อไป
<laughs> ครับผม นะชาวบ้านเขาก็มารอต้อนรับเราแล้วนะฮะ
ครับผมนี่ครับผมจะเป็นของที่เรานำมาถวายนะครับผม
อันนี้ก็ ใช่ครับผมอันนี้มาจากท่าน
จะมีโซลาร์เซลล์ของใช้ของสอยอะไรต่างๆนะครับ
ครับผมที่พระครูท่านถวายมานะฮะ
ครับเพราะว่าบนดอยแห่งนี้ก็ยังขาดไฟฟ้าอยู่นะครับผมดังนั้นเราเลยเป็นสะพานบุญนำเครื่องโซลาร์เซลล์หมู่นี้มาถวายให้กับวัดแล้วก็ทางหมู่บ้านเพื่อที่จะใช้สอยในความสะดวกในตอนกลางคืนนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะตรงนี้
ใช่ใช่เพราะว่ามัน
อ่าฮะ ก็ต้องใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักอยู่
ยังค่อนข้างไกลจากเชียงตุงอยู่นะครับผมเพราะว่าจาก
ใช่ครับผม
เชียงตุงมาถึงที่นี่ก็ใช้ระยะทาง
ประมาณ 27
27 กิโลนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็บนดอย
อ่าฮะ
สูงนะครับผมเวลาตอนกลางคืนมันก็จะเย็นหนาวนะฮะ
อ่าฮะ นะครับผมตอนนี้ชาวบ้านเขาก็มารอต้อนรับเราแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทำพิธีเลยไหมฮะ
ไปนิมนต์พระอาจารย์เข้ามาก่อนนะครับผมก่อนที่จะถวายนะครับผม
ครับผม ครับ อ่าฮะ เดี๋ยว โอเค เรารอพระอาจารย์เขาก่อนเนาะ ของทั้งหมดนะก็จะมีมุ้งนะครับผมแล้วก็ พัดลมโซลาร์เซลล์นะฮะ ลำโพงนี่ก็ใช่ไหมครับหลวงพี่
ใช่ครับ
ลำโพงก็ใช่นะ
แล้วก็จะเป็นพัดลมอีกครับ พัดลม
พัดลมนะ
นี่ครับพัดลมเล็กๆครับ
อันนี้นะครับผมก็จะมี
ส่วนใหญ่ก็เป็นไฟฟ้านะ
โซลาร์เซลล์นะ ให้ความสว่างให้แสงสว่างนะครับผม นะฮะ สังฆทานชุดนี้นะสมณศรัทธาพระครูประพัฒน์ปัญญาวุฒินะฮะวัดป่าวงหลวงนะอำเภอพานเชียงรายนะครับผม
ขนานเก่านะครับผมสามารถอ่านภาษาเมืองได้
<laughs> อันนี้ก็เป็นภาษาล้านนาเนาะ โอเค
สาเหตุที่เราไม่นำเข้าไปในพระวิหารเพราะว่าในพระวิหารมันมืดมากนะครับผมยังไม่มีไฟดังนั้นเรา
ครับผม อ่าฮะอ่าฮะ
อยากให้ พี่ FC แล้วก็ทุกท่านได้ชมภาพที่มันคมชัดก็เลยเอาจัดหน้าวิหารนี่เลยนะครับผม
ใช่ครับผม ครับผม
ครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องเขา ว่าไว้พระเจ้าต้องกันข้างนอก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ตอนนี้33ก็ทำหน้าที่มัคคทายกนะ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทม
นำชาวบ้าน กราบ
ิ
พระนะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าจอมขณะที่เก่ากำมันถวายของนี่ค่ะ สาธุ
สาธุ
ยัคเคพันเต
ยัคเคพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ชานาตุ
มะยัง
มะยัง
เอตัง
เอตัง
วิชุทธิปะกัง
วิสุทธิปะกัง
สปาริวารัง
สปาริวารัง
พุทธัสสะ ปูชานัฏฐายะ
นาถายะ
ภิกขุสังฆัสสะ
สัง
นิยายาเทมา
นิยาทีมา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อายัง คารตัง อิตายา สุขายา สังวัตตุ ข้าแด่พระสังฆเจ้าผู้เจริญ ขอพระสังฆเจ้าจงรับทราบ ข้าเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย องค์ไฟฟ้า พร้อมกับของปริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ และสามเณร วัดบ้านกาม เอิงตาปิง เมืองเจงตุงแห่งนี้ ตั้งตีเอามาแล้ว และยังบ่ไล่เอามา เปิดเป็นพุทธปูจา ขอการบูชาพระพุทธเจ้า โดยกรมไฟฟ้านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานด้วยเถิ
สาธุสาธุสาธุ
ด
ตอนนี้เราก็ จะทำการประเคนนะฮะ ชาวบ้านแล้วก็ผมเขานะฮะ
เอาเป็นตัวแทนนะ
ก็จะเป็นตัวแทนเนาะเป็นสะพานบุญ
ตัวแทนอันพุทธเกยกมายกมาเตียนอันปฏิเขาตั้งนาน
ให้กับท่านพระครูนะฮะ
ชุดไหนหนึ่งอันหนึ่งอันก็ได้มีสาม
ถวายให้กับวัดบ้านกามนะครับผม
เยียวไหนเยียวไหนหนึ่งอันหนึ่งอัน
อันเนาะปะยังโหยจ้ะคุยกัน
ไปกำเนิด มีการ
ก็รับประเคนนะครับผม
เตียนผ้าเขาก็ได้เตียนผ้า
กินพัดลมมันตะกี้ป่ะ ไอ
เอาต่อไปจนกันตั้งใจฮับบอนจากพระสังฆเจ้าค่ะ
เอมินา เอมินาวาปริโปกะอุปโปกานานาสปริวารตานัง สมานาสตาสมานิราสตาอุปัสสกาอุปัสสกา ยโตราปณิธานาภิสาสถารณาสัพพลุกิยาโลกตระสัมปตินัง ยาวะอาราหันตาอารันติมะกะพลญาตินังอิวะหุนตุสัพพทิสามิดีดี พระครูบา พระครูบาอายปัญญาวุฒะ วัดป่าวังหลวง อำเภอพานจังหวัดเชียงราย กันก็ความกุดหน่วยอันติวาสิกะสิยุมเจ้าจุตอนเจ้าอง และศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปเมืองไทยทุกผู้ทุกคนต่างคนก็ต่างเป็นข้าวต่างคนก็ต่างกว่าสามีกาและภริยาและลูกเต้าหลานเด็กพี่น้องวงศาญาติกาทั้งหลายมวล
ตอนนี้ท่านเจ้าวาดก็กำลังให้พรอยู่นะครับผม
เคยชวนกันมากองขายตกเตียนนำมายัง กล่าวคือว่าไฟเสียงแดดและ พัดลมและทิรยาวัตถุมุงสุดและนานาสัปปริวารตานทั้งหลายมวล นำมาถ่ายเปลี่ยนตัน ในงานฉลองวันเกิดครูบาอาจารย์เจ้าอายุครบรอบ55 ปีเตรียม ว่าเปลี่ยนประกาศนีจนกันมาของขายตกเตียนนอนนานานาสัปปริวารตานทั้งหลายพวกนี้นำมาถ่ายเป็นตันเกิดพระภิกขุสังฆาสามเณรเจ้าทั้งหลายในวัดวันกลางที่นี้ว่าเป็นประกาศนี สัพพิติโย อันตุสัพพะโลโก วินาสันตุมาเตภวตันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิสัง ตาปสายโนสตารุธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
ใจขายพระนาเถ
ทำอะไรต่อครับเนี่ย
จากนี้
ถ่ายตอนแจกขนมครับ
แจก
เราก็
ขนม <laughs> เดี๋ยวก็จะแจกขนมเนาะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับผม
ทั้งคนเฒ่าคนแก่ครับ
มีเยอะไหมชาวบ้าน
ก็มีเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่นะ
นี่จะเป็นทางลงเข้าหมู่บ้านครับ
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายในหมู่บ้านนะ เดี๋ยวก่อน
นี่ก็เป็นน้ำใจของ
แล้วก็ฝั่งนู้นครับ
อ่าฮะ
พระครูบาเจ้านะ
ที่วัดปะตะวัดป่าครับ
อ๋อครับผม
มาตาเน้มกาแล้วก็ข้อมูลมาแจกถึงพ่อแม่พี่น้องเฮากุโก้ครับ
อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า สายทานบุญเนาะจากเชียงรายนะครับผม
สะพานบนนี่คือน้ำใจครับผมน้ำใจจากผู้ที่มาร่วมทำบุญนะฮะ
ใช่ครับผม
หลังจากร่วมทำบุญเสร็จเรียบร้อยถ้าเป็นที่อื่นก็จะมีรับประทานอาหารเนาะที่นี่ก็จะเป็นการแจกขนม
ชาวบ้านเขาก็มี ความปิติยินดีเนาะ แจกขนมให้เด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำเนาะห้องน้ำที่ท่าน พระครูมาถวายไว้นะฮะกับคณะศรัทธาเนาะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเห็น น้องเนนเขาบอกว่าท่านพระครูนะก็เคยมาถึงวัดบ้านกามเนี่ยหลายครั้งแล้วนะฮะ ก็
ตอนที่บ้านเมืองปกติเนาะตอนที่บ้านเมืองปกติที่
ใช่ครับผมช่วงก่อนโควิดนะคิดว่า นะอันนี้ก็คือห้องน้ำที่สร้างเสร็จแล้วเนาะยังไม่ได้หยาดน้ำมั้ง
อย่าแล้วครับ
อ๋อหยาดแล้วนะ <laughs> หยาดแล้วนะครับผมก็1 2 3 4 4ห้องนะฮะ ก็เป็นอัน
นี่ก็เป็นการมาอำนวยความสะดวกให้พระเณรและก็กับศรัทธาญาติโยมเนาะเวลามาวัดมาวาถ้ามีห้องน้ำอะไรต่างๆความสะดวกก็จะเข้ามาอีกนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ถือว่าท่านพระครูมองถึงความสะดวกสบายของพระเณรและก็ศรัทธาญาติโยมที่มาวัดบ้านกามแห่งนี้ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านพระครูวัดป่าบงหลวงนะอำเภอพานจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับผมที่ได้นำแผ่นโซลาร์เซลล์นะฮะแล้วก็หลอดไฟฟ้านะครับมาถวายยังณวัดบ้านกามนะอำเภอท่าปิงจังหวัดเชียงตุงนะครับผมชาวบ้านก็ได้ช่วยกันนะฮะปักหลักลงเสาแผ่นโซลาร์เซลล์นะฮะก็ให้ความสว่างไสวในยามค่ำคืนนะครับผมด้วยอานิสงส์แห่งการถวายความสว่างไสวนี้นะจึงไปค้ำจูท่านพระครูแล้วก็ญาติโยมนะที่ร่วมกันถวายมาให้มีปัญญา สว่างไสวนะดั่งแสงไฟที่ส่องในความมืดนะให้มีความสว่างนะครับผมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับโปรดติดตามตอนที่2ด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ชมของเก่าแก่ของวัดบ้านกามด้วยนะครับผม